Hello everybody. Hello 大家好，又見到我啦！我係邊個？我都唔知我係邊個。 <laughs> สำบายดีพี่น้อง <laughs> มาจ้าวันนี้จะออกมากินอะไรล่ะคะ วันนี้ก็จะออกมาสไตล์แนวนี้นะคะ เออเพราะว่าพักนี้พักนี้ พักนี้นะคะเครียดๆนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ดูแต่ข่าวเสิร์ฟแต่ข่าวนะคะ ดูแต่ข่าวที่มันดูแล้วมันหดหู่นะจ้าดูแล้วมันหดหู่แล้วทีนี้มามาทำอะไรที่มันแบบหายเครียด มันทำให้ไม่เครียดดีกว่านะคะทำให้ไม่ปวดหัวจ้าทำให้มันไม่มีทุกข์จ้ะพี่น้อง วันนี้จะมาทำอะไรวันนี้จะมากินข้าวผัดน้ำพริกกะปิจ้าทำให้ดูแล้วนะจ๊ะน้ำพริกกะปิที่กินเหลือนะจ๊ะเอามาทำข้าวผัดจ้ะพี่น้องอร่อยมากเลยนะจะขอบอกนะมากินจ้ะพี่น้องสักเช้าฝานนะห้าเจิงเช้าฝานอืมอร่อยเลยเห็นไหมล่ะ อร่อยมัน อร่อยหอมมันข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ใส่ปลาทอดเข้าไปด้วย ใส่ปลาปลาปลาซาบะ แทนปลาทูไง มันจะอร่อยกว่าปลาทูนะ อืมอร่อยพี่น้องโหเด็กอ่ะโออิชิข้าวผัดน้ำพริกกะปิโออิชิ好味道，飲醬炒飯，蝦醬炒飯啊！好好食啊，大家！我整啲嘢咧，多數我食都係好好味嘅，係你唔識食嘅啫。好食啊，不過辣。如果唔落辣咧，你都啱食嘅。嗯，อร่อย。嗯，蝦醬炒飯你落啲豆角落去，好好食啊！อร่อยมากเลยจ้ะ รสชาติหอมมัน ออกมันมันเปรี้ยวเผ็ดพอดีจ้ะ แซ่บหลายพี่น้องสบายดีพี่น้อง พี่น้องทางคุณทางลาวนะจ๊ะพี่น้องทางลาวต้องขอขอบพระคุณหลายๆขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมกบน้อยนะจ๊ะขอบใจหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาวนะคะ น่ารักมากเลยนะจ๊ะพี่น้องฝั่งลาวนะคะ ได้ดูกบน้อยร้อยล้านนะคะ <laughs> อ่าดูเพื่อความจะได้ไม่เครียดจ้ะพี่น้อง ดูแล้วจะได้ไม่เครียดนะจ๊ะ ก็จะให้ดูแบบนี้เนี่ย ถ้าเข้าถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ บางทีก็บ้าบ้าบอบอบางทีบางทีก็ดีบางทีก็ ไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วแต่อารมณ์ด้วยจ้ะ เพราะเป็นคนไม่แน่นอนนะจ๊ะ ธรรมดาแล้วเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่ เข้ากับใครก็ได้เป็นคนที่สนุกเฮฮาสนุกสนานจ้ะพี่น้อง เป็นคนชอบพูดสนุกชอบพูดตลกจ้า เป็นคนชอบพูดเล่นจ้ะชอบพูดสนุกนะ แต่ไม่ด่าใครหรอกนะ ไม่ด่าใครหรอกจ้ากบน้อยไม่ด่าใครหรอกจ้ะ คนไม่มีคนด่าก็จะไม่ด่านะคะถ้ามีคนถ้าคนด่าก็จะด่าคืนนะคะ <laughs> ด่าเป็นอยู่ดอกเด้อสิบอกให้ <laughs> เห็นว่าหน้าตาอย่างนี้ด่าคนไม่เป็นด่าเป็นแต่ไม่ด่าเฉยๆ โอ้ยก็ใส่พริกหลายก็เผ็ดก้อย กินหมดบ่เนาะจานใหญ่เบ้อเร่อเบ้อท่า ก็พักนี้ก็จะอ้วนขึ้นนะคะเห็นไหมคะเห็นเนื้อไหมคะ เนื้อทั้งนั้นเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ อ้วนขึ้นแล้วจ้าสองเดือนเนี่ยอ้วนขึ้นจ้า เพราะว่าไปไหนไม่ได้จ้าเขาไม่ให้ออกข้างนอกจ้าก็คอยระวังตัว ต้องคอยระวังตัวออกจะออกไปเดินก็ไม่ได้จ้ากลัวจะติดเชื้อ ทีนี้อยู่บ้านทำอะไรอ่ะอยู่บ้านก็ทำกับข้าวกิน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  บ้านก็เล็กมันเดินเดินไม่ไม่นั่น เดินสองก้าวก็หมดแล้ว ที่มันแคบจ้ามันเดินออกกำลังกายไม่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยเผ็ด เสียดายไม่มีมะละกอซอยเอ้ยมะละไม่ใช่มะละกอ มะม่วงซอย มะม่วงซอยไปหน่อยอร่อย น้ำพริกกะปิที่กินเหลือนะเอามาทำจ้ะ ทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้ว อืมแซ่บ งามบ่ล่ะที่เนี่ย <laughs> แต่ก็มาดูกบน้อยกบน้อยงามบ่ล่ะ สวยไหมล่ะที่เนี่ยสวยไหมล่ะ ใส่เบิ่งจังสี่ล่ะ <laughs> ไม่มีใครเหมือนด้วยเราจะบอกให้นะ ไม่มีใครเหมือนนะจะบอกให้ <laughs> ใส่ถั่วฝักยาวไปเยอะๆใส่ไปหลายๆมันจังแซ่บพี่น้อง อืมแต่ร้านไม่มีมะม่วงซอย ใส่มะม่วงซอยเข้าไปด้วยสุดยอดเลยจ้า อันนี้ก็สิบโมงเช้าเนี่ยกินไปแล้วนะรอบหนึ่งนะอันนี้เพิ่งจะบ่ายครึ่งนะเนี่ยก็มากินอีกแล้ว เดี๋ยวเย็นๆนี้ก็หิวอีกหรอก กินเมื่อก็จะยักไว้จะแบ่งไว้กิน จานใหญ่หรือจะกินหมดไปเลยมื้อเย็นจะได้ไม่ต้องกินอีก คือมื้อเย็นมื้อเย็นไม่ใช่ว่าบ่แม่นตอนแรกนะบ่แม่นตอนมืดนะ ตอนสักสี่ห้าโมงนี่นะค่อยว่านะ โอ้ยแซ่บพี่น้อง หอมไหมนั่นอ่ะหอมกุ้งแห้ง หอมกุ้งแห้งแล้วก็หอมไอ้กะปิ กะปิแล้วก็มีหอม หอมแดงซอย โอ้แซ่บมาก น่ะกินอย่างนี้ไม่อ้วนได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเนี่ยอ้วนขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย อ้วนขึ้นกิโลเลยเนี่ย โอ้ยค่อยเป็นตาหน่ายค่อยค่อยอ้วนขึ้นอีกแล้วเนี่ยอยู่บ้านก็ขยันกินเหลือเกิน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 อยู่นั่นแหละกินมากินไม่ใช่ว่ากินสามมื้อนะ กินแค่สองมื้อแต่กินหนักเหลือเกิน <laughs> มันไปกินอะไรรู้ป่ะพี่น้อง ค่อยไปกินน้ำมะนาวน้ำมะนาวที่มันมีน้ำตาลน่ะ ค่อยไปกินน้ำมะนาวที่มันมีน้ำตาลค่อยกินไปสามสี่แก้ว ทีนี้น้ำหนักก็ขึ้นจ้า เพราะไอ้น้ำมะนาวเวลาชงเนี่ยมันสำเร็จรูปจะเอาไปชงแล้วทีนี้มันมีน้ำตาลจ้าพี่น้อง ก็เลยก็เลยขึ้นเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเพราะน้ำตาลเนี่ย แล้วก็กินของทอดด้วยชอบทำของทอดนะพักนี้นะ ชอบกินไก่ทอดอะไรพักนี้ก็จะทำไก่ทอดลงคลิปน่ะ ค่อยก็ทำไก่ทอดแล้วค่อยก็กินกินคนเดียวน่ะ ทีนี้ก็เลยอ้วนแต่ทีเนี้ย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่บางคนนะ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบใจหลายๆด้วยจ้า ดูคนอื่นก็ดูเบื่อแล้วเนาะดูมานานคนอื่นอย่างคนอื่นเขาอะ ติดตามมานานแล้วดูจักเบื่อแล้ว <laughs> ก็หันมาดูกบน้อยบ้าง <laughs> ดูคนนี้มั่งดูคนนู้นคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้มั่งใช่ไหมล่ะ สลับปัดผลัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องมันจะได้ไม่เบื่อเนาะ กบน้อยขายของไม่เป็นนะจ้าบอกไว้ก่อนขายของไม่เป็นนะจ๊ะ ขายของไม่เป็นจ้า ถ้าว่ารีวิวรีวิวเนี่ยพอจะได้อยู่นะรีวิวให้นะ ถ้าว่าขายของเนี่ยขายไม่เป็นหรอกนะจะบอกให้นะ บางคนก็บอกเอาของมารีวิวเอาของมาขายก็แบบว่าแนะนำมานะเขาแนะนำมา บอกให้ทำคลิปมาทำไลฟ์ทำไลฟ์สดอ่าขายของทำไม่ได้หรอกจ้าไม่ทำจ้าไม่ถนัดทางนี้นะจ๊ะ ไม่ถนัดเรื่องขายของจ้ะ มาทำคลิปเล่นๆไปงั้นแหละจ้ะพี่น้อง ทำเล่นๆไปงั้นแหละจ้า ไม่ได้ขายของทำอะไรกับเขาหรอกไม่ทำอะไรมากมายหรอกทำแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ยเผ็ดใส่พริกหลายโพด เดี๋ยวขอกินน้ำโซดาสักอึกหนึ่งก่อนเผ็ดโพดน่ะ เผ็ดโพดละ ใส่พริกหลาย พริกซอยพริกขี้หนูซอย โอ้เผ็ด อย่ากินเยอะอะน้ำเดี๋ยวอิ่ม กินน้ำเยอะเลยมันกินข้าวไม่ได้ กินได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ ขี้เกียจกินอีกรอบหนึ่งเนาะนี่เนาะ กินบ่อยๆก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ กินมื้อนี้มันแล้วๆไป เดี๋ยวตอนเย็นก็ทำกับข้าวให้สามีกิน ทำกับข้าวอย่างเดียวสามีกินคนเดียวเนาะ ไม่ต้องทำเยอะแยะหรอก เดี๋ยวนี้ของกินก็หาซื้อยากจ้ะพี่น้อง เนี่ยก็กินของเหลือเนี่ย <laughs> มีอะไรก็กินอันนั้นนะจ๊ะพี่น้อง หาซื้อของกินยาก โอ้ยยิ่งกินยิ่งมัน ใส่พริกไปกี่เม็ดเนาะเผ็ดแท้ ใส่พริกไม่ได้นับหรอกไม่รู้กี่เม็ด เผ็ดแล้วทีนี้ลมออกหูแล้ว บางคนก็แนะนำเขาบอกว่าทำคลิป ทำไมไม่ขายของก็บอกทำไมไม่ขายของมาเอาของมาขายก็ว่านะ ไม่จะขายอะไรเนาะ <laughs> ค่อยก็ไม่ถนัดแนวนี้ เอาของที่ฮ่องกงเอาไปขายส่งขาย โอ้ยไม่ทำหรอกไม่มีเวลาขนาดนั้นจ้ะพี่น้อง ไหนต้องมารีวิวต้องมาขายต้องมาจด รายละเอียดแล้วต้องไปส่งที่ไปรษณีย์อีกต้องไปอะไรต่ออะไรพี่น้องคนเดียวมันไม่ไหวหรอก ทำไม่ไหว คอยไปเฮ็ดดอก <laughs> ทำแล้วทีนี้มันไม่ว่างทำงานบ้านจ้ะ ว่าต้องทำงานบ้านต้องทำกับข้าวซักผ้าซักผ่อนอะไรนี่ไง ทำอันนี้มันก็ยุ่งทั้งวันใช่ไหมล่ะจะไปมันไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นอะ ไม่ใช่ว่าเป็นแม่บ้าน เป็นคุณนายอยู่บ้านแต่งตัวคอยสามีกลับบ้านก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ <laughs> ก็อยู่บ้านก็เป็นแม่บ้านก็ทำงานบ้านทำอะไรต่ออะไรแล้วก็มาทำคลิปทำอะไรกินนี่แหละทำกับข้าวมั่งอะไรมั่ง เนี่ยก็ทำได้กันนี้แหละจ้า ไม่ได้แต่งตัวสวยๆทุกวันดอกเด้อ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าทำงานทำอะไร ก็ลงไปซื้อของ ซื้อไม่ได้จ้ะ ของขาดตลาด กินน้ำอีกอึกหนึ่ง จุก โอ้ย ค่อยกินไวโพดค่อยเลยจุกค่อย กำลังแหลมแดงอ่ะ อืม สำหรับกินตั้งเอาอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ ไปยังห้อยไหวอ่ะ ไอ้ที่ยังขายยังห้อยไหว บางคนเข้ามาดูแบบนี้นะกินอะไรไม่ลงจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นคนฮ่องกงอะนะก็บอกแต่งตัวแบบนี้ออกมาสไตล์แบบนี้นะ ก็บอกก็ดูแล้วก็กินอะไรไม่ลงเลยก็ว่างั้นนะ ญาติพี่น้องนี่แหละที่ดูคลิปอะนะเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกทำไมไม่แต่งแต่งให้มันสวยๆล่ะก็ว่างั้น จะแต่งยังไงจะแต่งยังไงก็แล้วแต่ละพี่น้องเอ้ย แล้วแต่คนชอบไม่ต้องไปตั้งใจว่าแต่งให้สวยๆแต่งเฉพาะสวยๆให้คนดูหรอกใช่ไหมล่ะ คนเขาชอบดูเขาก็ดูเองแต่บางทีแต่งสวยแล้วก็ไม่มีใครดู มันไม่แน่ไม่นอนหรอกแล้วแต่คนชอบจ้า ไม่เจาะจงว่าจะต้องสวยทุกวันทุกวันนะจะบอกให้นะแล้วแต่อารมณ์ฉันนะจะบอกให้ จะออกมาแบบไหนก็แล้วแต่ก็จะให้ดูแบบนี้แหละ เผ็ด น้ำพริกกะปิก็เผ็ดแล้ว มันใส่พริกซอยเข้าไปอีก อร่อย ข้าวจานเนี้ย ข้าวสองกระป๋องนะจะบอกให้ ข้าวสองกระป๋องนะสำหรับกินสี่คนนะเนี่ย กินอิ่มสี่คนอะ ข้าวสองกระป๋องกินสี่คนนะอิ่ม แต่ค่อยกินคนเดียวเนี่ยสองกระป๋องเนี่ย <laughs> แล้วไม่อ้วนได้ไงอะ แต่มื้อเย็นก็ไม่กินนะกินมื้อนี้ก็หนักไปเลยก็โอเคแล้ว อยู่ได้ กินให้มันหมดหมดนะ จะได้ไม่ต้องเรื่องมากกินอีกรอบ ขี้เกียจรำคาญ กินแล้วกินอีก เหลืออีกสิบคำ จะกินไวๆก็กลัวหายใจไม่ทันเนาะ นานแล้วทีเนี้ย กี่นาทีแล้ว โอ้โอ้ย <laughs> หลายนาทีแล้วพี่น้อง มันนานจัด เดี๋ยวกินต่อให้หมดจ้า เหลือเหลืออยู่แค่สี่ห้าคำนี่จ้ะแค่นี้เอง สี่ห้าคำเดี๋ยวกินต่อให้หมดจ้าแค่นี้ก่อน กินน้ำก่อนจ้ะ เดี๋ยวกินให้หมดอร่อย ไปแล้วจ้า ถ้าชอบกบน้อยนะคะ กดกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ให้ด้วยนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจจ้า โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะจ้าไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า